ครับสวัสดีครับ ข้าฟาร์มครับ พิกัดกะ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดเลยครับ ทายงัวแม่สาวให้เบิ่งได้ครับ นี่ครับ ได้ออกคอกมาแล้วครับมากินหญ้าแล้ว เรียกต้นศาสตร์วะ นี่ครับ แม่ลูก ขายแล้วเด้อครับนี่ขายหมื่นห้าครับ ไปส่งยโสครับเมื่อแรงครับ นี่ ขาถก ทั้งสี่ขาไปแล้วครับ ขายผู้รับได้ ผู้ก็เจ้าซื้อก็เจ้าก็บ่ไปยังสบายก็เจ้าตีเนี่ยแหละ ก็เจ้าจะไปเลี้ยงเอาลูกมัน เลี้ยงได้อีกเป็นสิบลูกคนละครับอยู่กับผู้เขาเลี้ยง นี่ครับพี่น้อง ต้นซาดเอาออกคอกมาคอกแคบๆมิตรขี่ตัวหัวยกเจ้า เอามาไว้พี่ นี่ครับ สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนครับเขาออกก็ ที่ปีนี่ครับเป็นเครื่องดำเครื่องโบดขอบตาดำครับ ความสูงก็ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าเนี่ยครับพี่น้องเด้อนี่ จอยแน่อยู่ครับ ก็ว่าไปตาม เนื้อผ้าครับ เจ็ดพันหาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มีบือมีเรื่องย้อนเอาตัวนี้ดีหูดีเด้ครับเที่ยงดี นะครับเจ็ดพันห้าร้อยเครื่องดำปื้อๆแดงจนแสบตา ลูกพริกแดงคนนี้ครับเนี่ยลูกหลอดได้ครับ ใส่หลอดเบิดครับ ครับ นี่เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนี่เบิ่ง หูดีเชียงดี เฟิ่นแล้วบ่นี่ขังคอกก็เดือนหกเนาะหลอดลมหลอดตายเนาะ ก็สิได้ออกคอกพี่น้องเอ้ยเอาไปเลี้ยงไปปล่อยกินหญ้าข้าวเดียวเขามีหญ้าหลาย สิบมือเศร้ามือเหลี่ยมขึ้นเป็นตัวไม้ครับ นี่ แนะนำเลยพี่น้องผู้ใดงบพอหลายเอาไปไว้ เดือนห้าเดือนหกก็ได้ทับแล้วสิบหกสิบเจ็ดเดือนสิบแปดเดือนนี่ครับ เบิ้งตัวที่สองครับ นี่ครับ หกหางใหญ่เครื่องดำเปื้อๆอันนี้นะปึกดีครับเนี่ยหนังดี นะตัวนี้ว่าจ้อยพี่น้องเด้อเป็นลูกเคหกแปด นี่เบิ่งเลยครับ คอขาดำเครื่องดำปื้อๆครับ เขาว่าออกดีครับตัวนี้มันสีหลุนซะบ่ก็สีออกก็สีออกว่า พ่อติปีพ่อเห็นเห็นนี่แหละ เบิ่งแล้ว ครับ นี่ หนา หนาดีตัวนี้ครับ เห็นตีนเนี่ยว่าขาดโอ้ยตัวนี้เลยงามเลย สมบูรณ์ดีมันหูดีสับนี่ นี่ครับ เปิดเรื่องน้ำแต้มรามย้อนอ่อนต้น ความสูงร้อยยี่สิบห้าบอกว่าครับนี่ เปิดราคาไว้เก้าพันห้านะครับนี่นะ มันหนาดีครับพี่น้องเด้อ ยังออกขวากมาแล้วยังตัวใหญ่ดีครับ นี่เขาทายยังสียังตัวใหญ่ดี นี่ ทายอยู่ในขวากมันว่าคัก เอาออกมามันต่างตาเลยดิ นั่นแหละคือเขาทายอยู่ทั้งรถล่ะลังเสียมันบ่ได้มุมบ่ได้หยัง เอาลงมาทายจังซี่ธรรมชาติมันดูดีครับ ทายพี่น้องเบิ่งคักพิจารณาเบิ่ง ครับ แม่กับลูกครับ <laughs> พ่อเจ้าของจนได้พี่น้องเอ้ย บ้านสิบ่มีเจ้าของมีจนได้ นี่ครับเบิ่ง ยอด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 อ่าเนี่ยเนี่ย รวมกัน นั่นแหละ ตายเห็นธรรมชาติพี่น้อง เอามักตัวใดเรียกเอาเอาไปเป็นครูแล้วก็ได้ครับพี่น้อง ตัวจ้อยนี่เจ็ดพันหา ตัวอ้วนเก้าพันหานะครับ นี่ เราไปเป็นครูแล้วก็ได้ครับ คู่นี้ก็หมื่นเจ็ดครับพี่น้องเด้อ นี่ ผมอยากให้มันไปอยู่ร่วมกันละมันเกิดมาพร้อมกันใหญ่มาพร้อมกัน นี่ เมื่อปล่อย ได้ออกคอกไหมแล้วก็ บ่นิ่งกันได้ละครับ ดีใจได้ออกคอก รอดลมรอดตายเนาะเบิ่งแล้วก็ได้ ตายหลายตัวนี่พี่นี่เอาเอานี่ครับ ล้มลง หัวซุบขี่ของตาย เอื้อนกันไปปาดอยู่ตัวใดว่าเป็นตะกินกับฝังถิ่ม โอ้ เสียของครับพี่น้องขอกจับแฉบบ่พัฒนาบ่ลงทุน จังใดจังสันหมู่โบราณ เอา วัวงามคู่พี่น้องเด้อ ตัวน้อยตัวจ้อยนี่เจ็ดพันห้าร้อย ตัวอ้วน ผมว่ามันได้น้ำได้เนื้อดีเลย เก้าพันห้าร้อยครับนั่นแหละ มักตัวใดเรียกเอาเข้าไปเป็นครูเลยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ เบิ่งเล่นไปเพื่อความบันเทิง ก็ถ่ายเล่นไปจังซี่แหละพอได้ยากหรอกครับสบายสบาย ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับผม